ตอนนี้ไป ก็ขอทุกท่านฟังคำแนะนำเรื่องการปฏิบัติกรรมฐาน ในตอนต้นนี้เป็นการศึกษากรรมฐานแต่ละกอง และก็เวลาปฏิบัติจริงๆท่านผู้ใดต้องการปฏิบัติกองไหนก็ทำได้ตามอารมณ์ที่ชอบ เพราะกรรมฐานทั้งหมดทั้ง40กอง ก็มีผลเสมอกันอยู่อย่างหนึ่งคือหนึ่งเป็นสมาธิได้ สองเป็นฌานสมาบัติได้ และสามเป็นพระอริยเจ้าได้สี่เข้านิพพานได้เหมือนกันทุกกอง ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้กองใหญ่ถึง40กอง ทั้งนี้ก็เพื่อให้เป็นไปตามอัธยาศัยของผู้ปฏิบัติ ว่าคนทุกคนเกิดมาแล้วการบำเพ็ญบารมีพระชาติก่อนการบำเพ็ญบารมีไม่เสมอกัน คือว่าบารมีที่ทำมามีความประสงค์แตกต่างกันมีอารมณ์ใจชอบต่างกัน ฉะนั้นการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็อาจจะชอบกรรมฐานแต่ละกองไม่เหมือนกัน บางท่านชอบกองนี้บางท่านชอบกองนั้น ก็ขอให้ทราบว่าทุกกองมีผลเสมอกันคือถึงที่สุดในพระนิพพานเหมือนกัน วันนี้ขอพูดเรื่องอุปสมานุสติกรรมฐาน คำว่าอุปสมานุสติกรรมฐานแปลว่าเป็นการนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ที่เราปฏิบัติกันเราต้องการนิพพาน กองนี้นึกถึงพระนิพพานโดยเฉพาะ ศัพท์ภาษาภาวนา ก็ใช้กันหลายๆอย่าง บางท่านก็ภาวนาว่านิพพานังบ้าง บางท่านก็ภาวนาว่านิพพานสุขขังบ้าง ไม่เหมือนกัน ตามใจชอบ แต่ว่าการภาวนาแต่ละบท เป็นการโยงจิตให้เข้าถึงสมาธิ นี่ก็ถ้าการปฏิบัติกรรมฐานกองนี้ถ้าจะให้เป็นสมาธิเร็ว ก็ต้องยึดพุทธานุสติกรรมฐานเป็นพื้นฐานใหญ่ นั่นคือยึดรูปพระพุทธรูป เอาเป็นนิมิต ขณะที่เรานั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูป คือจิตจับอารมณ์พระพุทธรูปเป็นอารมณ์รูปพุทธรูปเป็นอารมณ์ อย่างนี้จิตเป็นสมาธิในภาพของพุทธรูปที่เราเรียกว่าพุทธานุสติบ้างกสิณบ้าง ตอนนี้ถ้าภาวนาว่านิพพานสุขขัง ก็เป็นคำภาวนานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าถามว่าเอาภาพพุทธรูปมา ไม่เป็นกรรมฐานซ้อนกรรมฐานหรือ ก็เขาบอกว่ากรรมฐานทุกกองแม้จะซ้อนกันก็ไม่มีอันตราย ก็มีแต่ผลดี ก็ด้วยการภาวนาอย่างนั้นการนึกถึงภาพพระพุทธรูปก็ดี การรู้ลมหายใจเขาออกก็ตาม การภาวนาก็ตามถ้าทำแค่นั้น จะถึงนิพพานได้ไหมอันนี้ก็เป็นปัญหา แต่ความจริงถ้ามีความเข้าใจดีจริงๆก็ต้องทราบว่า ถ้าเพียงแค่นี้ยังไม่ถึงนิพพานแน่ เพราะการจับภาพพระพุทธรูปให้เห็นภาพพระพุทธรูปก็ดี นึกถึงภาพพระพุทธรูปก็ตาม การรู้ลมหายใจเขาออกก็ตามการภาวนาก็ตาม ถ้าหยุดอยู่เพียงแค่นี้เป็นแค่ระงับนิวรณ์ชั่วคราว ยังไม่ใช่การตัดกิเลส เพราะยังถือว่าเป็นสมถะภาวนา ให้ถามว่าการนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์สูงสุดในพุทธศาสนา ก็ถูก แต่การนึกถึงแต่เราไม่ก้าวเข้าไปหานิพพานให้เร็วเข้า การใช้อารมณ์เป็นสมถะภาวนาเป็นปกติ ถ้าใช้ไปใช้ไปจนทั้งจิตถึงฌานสมาบัติ ปัญญาก็เริ่มเกิด เมื่อปัญญาเริ่มเกิดก็อาจจะใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณเข้ามาด้วย แต่ก็ยังเป็นทางอ้อมไม่ตรงนิพพาน ถ้าถามว่าจะไปถึงไหม ก็ต้องตอบว่าไปถึงแต่ช้า ถ้าเราต้องการจะให้เร็วกว่านั้น เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าคนที่จะไปนิพพานได้ ก็ต้องตัดราคะความรักหรือว่าโลภะความโลภ โทสะความโกรธโมหะความหลง ทีนี้เราเวลาจิตเป็นสมาธิหันมาตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง อย่างนี้ถ้าเราตัดไม่เป็น ก็ยังช้าอยู่มาก ถ้าจะให้เร็ว ทำใจเข้าถึงนิพพานจริงๆเข้าถึงมากเข้าถึงน้อยมีขั้นมีตอน การจะเข้าถึงนิพพานจริงๆก็มี8อันดับ 1พระโสดาปัตติมรรค 2พระโสดาปัตติผล แล้วก็3พระสกิทาคามิมรรค 4พระสกิทาคามิผล 5อนาคามิมรรค 6อนาคามิผล 7อรหัตตมรรค 8อรหัตตผล ฉะนั้นการปฏิบัติจริงๆต้องเข้าหาสัญญชน์ เพื่อเดินตามอันดับตั้งแต่พระโสดาปัตติมรรคขึ้นไปจนต้องไปถึงอรหัตผล วิธีปฏิบัติขั้นต้นก็เหมือนกัน คืออันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกที่ทิ้งไม่ได้ทุกกองกรรมฐาน ถือว่าเป็นครูใหญ่เป็นกรรมฐานใหญ่ อันดับแรกต้องรู้ลมหายใจเข้าออกก่อน ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ให้ใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ ต่อไปนั้นก็ภาวนาตาม จะภาวนาว่านิพพานังก็ได้นิพพานสุขขังก็ได้ แต่การภาวนาแบบไหนก็ทำใจตามใจเราชอบที่มันไม่เหนื่อย ทำในลักษณะที่มีความสุขไม่มีความทุกข์ร่างกายไม่เหนื่อย หลังจากนั้นอย่างนี้เป็นการควบคุมอารมณ์ ให้ทรงเป็นสมาธิ เพราะการที่จิตมีสมาธิตั้งมั่นเป็นเบื้องแรกของการเจริญกรรมฐานทุกกอง เป็นการระงับนิวรณ์ห้าประการไปชั่วคราว เพราะว่าในขณะใดที่รู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้คำภาวนาเห็นภาพพระพุทธรูป ภาพยังทรงอยู่เวลานั้นนิวรณ์ระงับ การสังเกตภาพพระพุทธรูปเนี่ยดี แต่ว่าถ้าภาพพระพุทธรูปเลือนหายไปแสดงว่านิวรณ์กำเริบ เราก็ลืมตาดูภาพพระพุทธรูปใหม่ตั้งใจจำใหม่นึกถึงใหม่ต่อไป แต่นี้เมื่อจิตของเรา เข้าไปสมาธิบ้างตามสมควร ก็ไม่ได้เกณฑ์ถึงฌานสมาบัติ พอมีอารมณ์เริ่มเป็นสุข ก็ต้องหันไปจับอารมณ์ของพระโสดาบันเข้ามาใช้ การใช้อารมณ์พระโสดาบันครั้งแรกในเมื่อเรายังไม่เป็นพระโสดาปัตติผล ท่านเรียกพระโสดาปัตติมรรค คือหมายความกำลังเดินเข้าไปหาพระโสดาปัตติผล หรือว่าเป็นทางเข้าถึงความเป็นพระโสดาปัตติผล อารมณ์ของพระโสดาไปพระโสดาเป็นยังไง อารมณ์พระโสดาก็คือหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อันดับแรกใช้ปัญญาไม่สูง ก็มีความรู้สึกว่าร่างกายกับเราที่มันต้องแยกกัน คือในเมื่อถึงที่สุดอายุของมันมันก็ตาย มันก็ตายเราจิตใจของเราหรืออธิสมานกายของเราก็ไปสู่ภพสู่ชาติต่อไป ตามกำลังและบุญของบาป ก็มาสรุปแล้วอันดับแรกก็มีความรู้สึกว่าเราต้องตาย คำว่าเราต้องตายมารวมกันเกินไปว่าร่างกายนี้ต้องตาย แต่ว่าเราคือจิตและทิสมาธิกาย จะแยกไปตามกำลังของบุญและบาป มาตอนที่สอง อารมณ์ของพระโสดาบัน ตัดความสงสัยในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้สิ้นไป ใช้กำลังปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เมื่อปัญญาเห็นชัดว่าท่านดีจริงๆก็มีความยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ มีอารมณ์ไม่เสื่อมคลายในการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ และต่อไปก็ตัดศีลปตปรามาส คือว่าการรักษาศีลไม่แน่นอน รักษามั่งไม่รักษามั่งดีมั่งขาดมั่ง บกพร่องกันบ้างมั่ง อย่างนี้ตัดอารมณ์นี้ให้สิ้นไป รักษาศีลให้มั่นคงถาวรด้วยความจริงใจของจิต ไม่เคยมีอารมณ์คิดจะละเมิดศีล ถ้าพระโสดาบันและสกิทาคามีก็แค่ศีลห้า นี่สำหรับฆราวาสนะ ตอนนี้ถ้าหากว่าเราปฏิบัติอย่างนี้ได้ครบถ้วน ก็ที่หนึ่งไม่ประมาทในชีวิต ไม่เคยคิดว่าแก่กว่านี้จึงจะตาย หรือถ้ายังหนุ่มในสาวก็ไม่เคยคิดว่าวัยกลางคนหรือวัยแก่เราจะตาย ถ้าเป็นวัยกลางคนก็คิดว่าเรายังไม่แก่เรายังไม่ตายเราต้องแก่จะตายไม่ได้ไม่คิดอย่างนั้น มีความรู้สึกว่าความตายอาจจะถึงเราได้ในวันนี้เสมอ เพราะความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย มันอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ ก่อนจะตายจะตายเวลาไหนก็ช่างจิตใจของเรายึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแน่นอน และก็มีอารมณ์คือมีทรงศีลบริสุทธิ์แน่นอนโดยเฉพาะศีลห้า พระโสดาบันนี่มีสามขั้น เอกวิชีโกลังโกละสัตตสตุประมะ ถ้าทรงศีลห้าได้ เป็นพระโสดาบันขั้นอ่อนที่เรียกว่าสัตตสตุประมะ นี่หมายความว่ายังไม่ถึงนิพพานคำว่าโสดาบันนี่แปลว่าผู้เข้าถึงกระแสนิพพานไม่ลงนรกแล้ว ยังต้องเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติเป็นเทวดาหรือพรหมอีกเจ็ดชาติสลับกัน ก็มีเกณฑ์ขั้นนิพพานได้ ฉะนั้นท่านจะทรงได้แค่ศีลห้าจิตใจไม่ละเอียดนัก จะสังเกตดูให้ดีว่าศีลห้าเนี่ยบังคับวาจาแค่ไม่พูดปด ยังพูดคำหยาบยังพูดส่อเสียดนินทาชาวบ้าน ยังพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล แต่ว่าถ้าถึงพระโสดาบันแล้วทุกอย่างก็อ่อนตัวลง กำลังต่างๆที่ไม่ดีที่เป็นอกุศล ความจริงมีกำลังบาปไม่ถึงนรกเพราะไม่ละเมิดศีลห้า แต่ก็ทำให้เกิดความหวั่นไหวในใจของคนอีกมีกำลังอ่อนตัวลงกล่าวพูดยากทำยากเรื่องความชั่ว ต่อไปถ้าจะเป็นพระโสดาบันขั้นกลางคือสัตตคตุง กำลังใจจะดีขึ้น นั่นคือทรงกำหนด10แต่ว่าพอถึงพระโสดาพระบันขั้นสูงสุดจะมีกำหนด10เป็นพื้นฐานแนบสนิท โดยไม่ต้องระมัดระวังเรื่องกำหนด10จะทรงตัวจริงๆอย่างนี้เรียกเอกพีชี พระโสดาบันขั้นเอกพีชีกับพระสกิทาคามีนี่ มีกำลังคล้ายคลึงกันมาก สำหรับพระสกิทาคามีก็ตัดสัญญาได้สามเหมือนกัน แต่ว่าบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงลงมาก ความอยากรวยยังมีอยู่แต่ก็ต้มเตี้ยมเต็มทีอารมณ์คิดมีน้อย ความโกรธความไม่พอใจมีอยู่แต่ก็มีกำลังเพลียมาก ความหลงในรูปสวย เสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศยังมีอยู่ แต่ก็มีสภาพเหมือนคนสิ้นแรง มีเหมือนกันแต่กำลังตกมาก ก็รวมความว่าพระโสดาบันสกิทาคามีปฏิบัติเหมือนกัน แต่จิตละเอียดขึ้นไปอันนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่เจริญอุปสมานุสติกรรมฐานสังเกตดู ว่าเรานึกถึงพระนิพพานจริงแหละแต่ว่าเราทำตนเพื่อ เข้าสู่ทางพระนิพพานหรือเปล่า นั้นหากว่าเราตั้งใจนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ภาวนาว่านิพพานสุขขังบ้างนิพพานังบ้างอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าเราเองยังไม่สามารถทรงอารมณ์ความเป็นพระโสดาบันได้ ก็ยังถือว่าผู้ยังไม่เข้าเขตทางที่ไปสู่พระนิพพานยังไกลมาก ต้องหาทางตัดสัญญาให้ได้สัญญาสาม นี่ต่อไปถ้าเราต้องการเป็นพระอนาคามี ก็ดูอนาคามีมรรคก่อนเมื่อกี้ถ้ายังปฏิบัติอยู่ยังไม่ถึงพระโสดาปัตติผลก็ถือว่าโสดาปัตติมรรค นี่พระอนาคามีมรรคทรงอารมณ์อะไรได้ อารมณ์แรกคือหนึ่งสกายทิฏฐิ ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ซึ่งเป็นอารมณ์ของพระโสดาสกิทาคามียังทรงตัวแนบสนิทไม่เคลื่อนไหว ในการที่สอนการยอมรับนับถือพระรัตนตรัยแน่นอนมากทรงตัว ในการที่สามทรงศีลบริสุทธิ์ แต่ว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามีก็มีศีลห้ากันบ้างมีการบทสิบกันบ้าง พอเริ่มเข้าอนาคามีมรรค คือว่าผลเนี่ยเราจะบังคับให้มันเป็นตามกำลังใจเราไม่ได้ ต้องเป็นกำลังใจตามกำลังของผลจริงๆนั่นคือว่าการปฏิบัติเมื่อทรงอารมณ์เป็นพระสกิทาคามีผล อารมณ์บรรเทาความโลภความโกรธความหลงความรักก็บรรเทา และนี้การบรรเทาไม่บรรเทาจนชินบรรเทาไปบรรเทาไป จิตใจละเอียดลงละเอียดลงในที่สุด อารมณ์ก็เริ่มตัด มีความรู้สึกว่าอารมณ์ของความรักไม่เป็นเรื่อง ตามที่พระเจ้ากล่าวว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง ความเศร้าโศกเสียใจมาจากความรัก ภัยอันตรายมาจากความรัก ก็คิดว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เพราะเรารักเราก็มีความกังวลเรามีความหวงแหน ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างพลาดจากอารมณ์ที่เราต้องการเราก็มีทุกข์ จึงเข้ามาหาทางตัดความรักออกจากใจความรักที่มีความสำคัญก็คือความรักทางร่างกายทางรูป ไอ้ที่ตัดก็ตัดรูปตัวเดียว ถ้าเราไม่รักรูปสักอย่างทุกอย่างมันก็ไม่รัก คนก็มีรูป สัตว์ก็มีรูป และวัตถุทั้งหลายต่างๆเครื่องประดับประดาต่างก็มีรูปผลที่สุดเรารักรูป ของอย่างเดียวกันแต่รูปสวยน้อยกว่ากันเราไม่ต้องการเราต้องการรูปที่สวยมาก ก็รวมความว่าการตัดจริงๆคือตัดรูปตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับท่านเมหิยะ ว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปท่านตรัสกับพาหิยะนะ ตรัสกับพาหิยะว่าเธอจงอย่าสนใจในรูป เพียงแค่พระพุทธเจ้าตรัสคำเดียว ท่านพายะฟังแล้วบรรลุอรหัตผลพร้อมเป็นสมิทายาน ตอนนี้วิธีตัดในรูปทำยังไงเรามีกำลังบารมีอ่อนกับท่านพายะ จะฟังอย่างท่านสักกี่พันครั้งก็อาจจะไม่มีผลสำหรับเรา ก็ต้องหันหาเข้าไปหากรรมฐานก็สมถะภาวนา อันนี้กำลังของอนาคามีนี่ต้องทำถึงฌานสี่กำลังสูงมาก คือยึดกายคตานุสติกับอสุภกรรมฐาน ตามที่กล่าวมานี้ เข้ามาตั้งเป็นพื้นฐานเป็นอารมณ์ แต่การยึด กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานนี่เอามาพร้อมกัน ให้เห็นว่าทุกส่วนของร่างกายของเราก็ดีของคนอื่นก็ดี ของสัตว์ก็ตามแม้แต่วัตถุธาตุต่างๆก็ตามมันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ร่างกายของคนมีการปฏิบัติมีการบำรุงบำเรอได้ปรนเปรอได้ แต่ที่ว่าถึงไงก็ตามก็ไม่พ้นความสกปรก วัตถุธาตุจะป้องกันระวังรักษายังไงก็ตามมันก็ไม่พ้นความสกปรก มองเห็นความสกปรกของร่างกายให้ชัด มองร่างกายคนอื่นอาจจะเห็นชัดน้อยกว่าร่างกายของเรา เห็นว่าในส่วนใดบ้างในร่างกายที่เต็มด้วยความสะอาดไม่มีเลย ต่อไปพิจารณาไปแล้วก็เกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่าย เห็นทุกอย่างสกปรกเหมือนกับสุนัขเน่าบ้างเหมือนกับงูเน่าบ้าง เกิดความรังเกียจในร่างกายของเราถ้าเกิดความรังเกียจร่างกายของเรามันก็รังเกียจร่างกายคนอื่น ผลที่สุดเห็นคนก็เหมือนกับเห็นคนเน่า เห็นสัตว์ก็เหมือนเห็นสัตว์เน่า เห็นวัตถุต่างๆก็เห็นเป็นของสกปรกหมด อารมณ์นิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นก็ตัดอารมณ์รัก ขึ้นชื่อว่ารูปทุกอย่างอารมณ์ใจเราไม่ติด ทั้งนี้ก็ต้องบวกกับ กรรมฐานด้วยนะกับวิปัสสนาญาณด้วย ว่ารูปร่างของคนก็ดีของสัตว์ของคนก็ดีวัตถุก็ตามนอกจากมันจะเน่ามันจะเฟะแล้วมันจะสกปรกแล้ว ก็ไม่มีการทรงตัวมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวในสุดในเป็นวิปัสสนาญาณอย่างอ่อน แล้วมองไปทีตามโลกก็อริยสัจ ว่ามันเต็มไปด้วยความทุกข์ มันไม่มีการทรงตัวมันสกปรกยังไม่พอมันทำให้เราเกิดทุกข์ทุกอย่าง กิจการงานทุกอย่างที่เราต้องทำเพราะทำเพราะรูปตัวเดียว ต้องหากินเพราะรูปต้องหาของใช้เพราะรูปต้องสร้างบ้านเรือนเพราะรูป ต้องหาหมอ ใช้ค่ายารักษาโรคเพราะรูปทั้งหมดมันมาทุกจากรูปหมด ในที่สุดอารมณ์ใจแล้วก็ตัดรูปทิ้งไป เด็ดขาดด้วยกำลังของวิปัสสนาญาณคืออริยสัจ หลังจากนั้นพระอนาคามีนี่เป็นพระอนาคามีมรรคนะ ถึงแม้ว่าตัดรูปไปไม่จิตเฉยๆไปอุเบกขาในรูปก็ยังเป็นอนาคามีมรรคอยู่ยังไม่ใช่ผล ต่อไปถึงอนาคามีผลก็ต้องเข้าไปตัดโทสะความโกรธ จะเรียกว่าปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่พอใจไม่ถึงขั้นโกรธไม่พอใจนิดหน่อยก็ตัด นั่นก็คือต้องใช้สมถะภาวนาคือพรหมวิหารสี่ จิตให้มันทรงอารมณ์อยู่หนึ่งเมตตาความรัก จิตมีเมตตาเป็นปกติอารมณ์ร้ายไม่มี มันอาจจะมีแทรกขึ้นมาแต่ตัดมันทันอนาคามิมรรคก็ยังมีอยู่ แล้วต่อไปก็จิตมีความสงสาร หวังเกื้อกูลให้มีความสุขแทนที่เป็นศัตรู แล้วติดจิตตัดความอิจฉาริษยาเห็นใครได้ดีพอยินดีด้วย จิตวางเฉยได้เมื่อกฎของกรรมขึ้นมาปรากฏขึ้นกับเราหรือกับคนอื่น ในเมื่อชนใช้พรหมวิหารสี่ที่ครบถ้วน ก็ต้องใช้กำลังวิปัสสนาญาณคือว่า อริยสัจเข้าช่วย บอกว่าไอ้ความโกรธความไม่พอใจนะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ มันเป็นการสร้างศัตรูไม่ได้มีประโยชน์ ถ้าเขาเป็นศัตรูกับเราเราเป็นศัตรูเขาถ้าเราวิฆาตเข่นฆ่าเขาได้เขาตาย และเราจะเป็นคนไม่ตายหรือในที่สุดเราก็ต้องเป็นคนตายเบื้องหน้าเหมือนกัน มันก็ไม่มีประโยชน์การฆ่าข้าวเขาฆ่าเขามีบาปและสร้างศัตรูหนักในโลกนี้ ถ้าเราไม่ฆ่าเขาเราไม่บาปในที่สุดถ้าเราเป็นมิตรกันจะมีความสุขมากกว่า ในที่สุดเห็นว่าความโกรธไม่ดีตัดความโกรธเสียได้อารมณ์ทรงตัว ใช้อารมณ์อุเบกขาเข้าขวางหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างมามันเฉยก่อน แล้วก็ต่อต้านไปด้วยอารมณ์เมตตาความรักกรุณาความสงสาร ในที่สุดกำลังใจก็เยือกเย็นสามารถตัดสัญญาได้5 ประการ เมื่อตัดสัญญาได้5 ประการอย่างนี้เป็นพระอนาคามีอย่างนี้เรียกอุปสมานุติกรรมฐาน คือไม่ใช่ไปนึกถึงนิพพานอย่างเดียวต้องหาทางก้าวเข้าไปด้วย แล้วก็ต่อไป ในเมื่อถึงอนาคามีแล้วความจริงก็ของง่ายแล้วจะต้องการไปอรหันต์อันนี้ไม่ยากการปฏิบัติตั้งแต่พระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีนี่หนัก เพราะต้องใช้สมถะภาวนาช่วยอย่างแรง อย่างพระโสดาบันกับสกิทาคามีนี่ความจริงไม่หนักแต่ว่าเมื่อใหม่ๆมันไม่เคยมาก่อนก็หนัก พอจะเข้าถึงอนาคามีนี่หนักมากต้องมีอารมณ์ทรงฌานสี่ ตอนนี้หากว่าจะเข้าถึงอรหันต์เป็นของไม่ยากใช้ปัญญาล้วน เพราะว่าสมาธินี่ทรงตัวมากแล้ว คือว่าใช้ปัญญานิดหนึ่งว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีตัดสัญญาที่ห้าขอเล่าไปลัดไปเลยเวลาจะหมด ไม่ใช่ของเลิศประเสริฐมากเกินไปเป็นแค่เป็นกำลังใหญ่เพื่อต่อสู้กิเลสช่วยวิปัสสนาญาณเท่านั้น เรายังมีรูปฌานและรูปฌานแต่ไม่หลงอยู่แค่นั้นใช้วิปัสสนาญาณต่อไป แล้วต่อมาเห็นมานะการถือตัวถือตนก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์มันสร้างอารมณ์ช่วยแก่เรา ต่อมาอารมณ์ฟุ้งซ่านรำคาญคิดโน่นคิดนี่อยากจะไปเกิดที่นั่นอยากเกิดที่นี่ก็ไม่มีประโยชน์เราต้องการปฏิพาน ต่อไปเข้าตัดอวิชชาตัวสุดท้ายใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริง ว่าร่างว่ามนุษย์โลกก็ดีพรหมโลกก็ดี เทวโลกก็ดี ไม่เป็นแดนดินแดนที่น่ารัก <coughs> เพราะเป็นดินแดนที่ทรงตัวไม่นานมนุษย์โลกนี่มีทรงตัวไม่นานด้วยทุกข์มากด้วย <coughs> เทวโลกกับพรหมโลกไม่มีทุกข์แต่ทรงตัวไม่นานก็เคลื่อน เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ต่อไปในตอนนี้อารมณ์สังขารุเปกขาญาณจะเกิดขึ้น คือเจอทุกสิ่งทุกอย่างหนึ่งอย่าง หนึ่งกามราคะความรักระหว่างเพศ ไม่มีอารมณ์ในใจ สองโลภะความโลภไม่มีอารมณ์ในใจ สามโทกะโทสะความโกรธไม่มีอารมณ์ในใจ แล้วก็สี่โมหะความหลงไม่มีอารมณ์ในใจจิตวางเฉย มีความเฉยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมดาธรรมดาของชาวโลกเป็นธรรมดาของผู้มีกิเลส ในเมื่อคนเกิดมาตกภายใต้อำนาจกฎของกรรมต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันบรรดาญาโยมพุทธบริษัท นี่ให้ศึกษาเพื่อทราบ ต่อไปก็เป็นลีลาการเจริญมโนมยิทธิ มโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ คือวิธีปฏิบัติต้องได้ทิพยญาณก่อน เมื่อได้ทิพยญาณแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้หมด วิธีปฏิบัติขั้นต้นคือบรรดาญาติโยมทุกคนให้รู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก เวลาหายใจเข้าภาวนาตามวนะมะ เวลาหายใจออกภาวนึกภาวนาตามพะทะ เวลาที่หายใจจริงๆขบรรดาญาติโยมทุกคนอย่าบังคับร่างกาย ร่างกายจะให้ใจแรงให้ใจเบาปล่อยไปตามเรื่องเอาจิตเข้าไปรับทราบ เมื่อขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นถือว่ามีสมาธิในอานาปานุสติ ถ้ารู้คำภาวนาด้วยถือว่ามีสมาธิในคำภาวนา หลังจากนั้น ถ้าครูเขาให้ทำอย่างนี้ประมาณ10 นาที ต่อจากนั้นไปก็จะมีคนเขาไปนั่งกลางวงหรือนั่งข้างหน้า เพิ่งทราบว่าคนที่เขาไปนั่งเนี่ยเขาจะเข้าไปแนะนำเวลานั้นญาติโยมที่ปฏิบัติใหม่ทุกคนเลิกภาวนา ว่าถ้ามีคนเข้าไปนั่งข้างหน้าทุกคนให้เลิกภาวนาทันที แล้วก็เลิกรู้ลมหายใจเข้าใจออกปล่อยใจตามสบาย แต่ก็ไม่ใช่ปล่อยใจไปที่อื่น ตั้งใจฟังเสียงคนผู้แนะนำ ผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลส ขณะที่ฟังเสียงเขาอยู่ตั้งใจฟัง แล้วก็คิดตามไปด้วยก็ดี เมื่ออารมณ์คล้อยไปตามเขาเวลานั้นจิตก็จะว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสจิตก็เริ่มสะอาดจากกิเลส เมื่อจิตว่างจิตสะอาดความเป็นทิพย์ก็เริ่มเกิด สำหรับคำว่าทิพคุยานี่ขอบอกบรรดาญาโยมพุทธบริษัททราบก่อน ว่าไม่ใช่ลูกตาทิพย์ไม่ใช่ตาเห็น เป็นอารมณ์ใจทิพย์ถ้าตาทิพย์เขาเรียกทิพเนตร ทิพเนตรเนี่ยต้องเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมถึงจะมีอย่างพวกเราไม่มี พวกเรานี่มีแต่ทิพคุยานคำว่าทิพยคุยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์คือใจทิพย์ เมื่อครูก็เห็นว่าความเป็นทิพย์เริ่มเกิดเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง ให้ถือความรู้สึกครั้งแรกเป็นใหญ่ เพราะความรู้สึกครั้งแรกนี่เป็นทิพย์แน่แล้วก็จะไม่ผิดจากความเป็นจริง ที่เขาถามก็ถามถึงเทวดานางฟ้าหรือพรหมที่ท่านมาสงเคราะห์ เขาถามว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างมีความรู้สึกตามนั้นไหม ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่ายั้งตัวไม่ต้องกลัวผิดมันจะไม่ผิด ถ้าถามว่าผู้นั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกเขาถามว่าแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกของตัวเอง ตอนนี้หากว่าครูก็เห็นว่าตอบถูกมีกำลังใจดีพอสมควร เขาก็จะแนะนำให้ไปพระจุลามุนีเจดียสถาน คือบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นที่นมัสการของเทวดาและพรหมที่ตรงนั้นญาติโยมจะพบพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เทวดาและพรหม แล้วต่อไปที่พาปณิพานอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านต่อนนี้ไปขอทุกคนหันหน้าไปทางพุทธรูป ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน วันนี้เวลาเลยไปนิด